สวัสดีครับเพื่อนๆ มีอะไรในหนึ่งมื้อวันนี้ เราจะพาเพื่อนๆมาย่านศรีย่าน เราจะมาทานข้าวมื้อกลางวันกันที่ร้านนี้ คือร้านปาเน็ตโทนเบเกอรี่แอนด์รีสอร์ท ร้านเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึง สี่ทุ่ม เราเข้าไปในร้านกัน พอเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งตกใจ เพราะว่าบริเวณนี้ไม่ใช่เป็นบริเวณของห้องอาหาร ห้องอาหารจะอยู่ทางด้านซ้ายมือ
บริเวณด้านนี้ก็จะเป็น ห้องอาหาร ด้านนี้ก็จะเป็นเมนูแนะนำ ที่จะต้องกิน ซี่โครงหมูต้มมะดัน เนื้อเปื่อยต้มมะดัน ซี่โครงหมูอบ
นอกจากเมนูแนะนำแล้วเดี๋ยวเรามาดูเมนูทั่วๆไป
ก็จะมีพวกอาหารเช้า แล้วก็จะเป็นพวกสลัดต่างๆ อันนี้ก็อาหารตามสั่งต่างๆ ข้าวผัดปาเน็ตโทน ข้าวผัดข้าวราดหน้าไก่ ข้าวเนื้อน้ำมันหอย ซี่โครงหมูอบ อ่า ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นมีหมด ปีกไก่ทอดน้ำปลา ซี่โครงหมูทอดกระเทียม อ่า แกงส้มต่างๆ แกงป่าต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นพวกอาหารพิเศษต่างๆ อันนี้พวกกับแกล้ม เมนูแนะนำ
เม็ดดำทำเปรี้ยวหวานก็อร่อย หรือว่าจะทอดกระเทียมก็ได้นะคะ กระบอกทอดขมิ้น กุ้งมะนาวเราก็กำลังบอกว่าวันนี้มีปลากระบอก วันนี้มีปลาจาระเม็ดดำนะคะ แล้วก็มีกระดูกหมูต้มมะดันยำวุ้นเส้นโบราณน้ำพริกขี้กาทูน่ากุ้งมะนาวนมสด
อ๋อ
ยอดมะพร้าวผัดพริกเหลืองลูกชิ้นปลากาย
อืม ด้านนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้าน รูปภาพต่างๆ
ภายในห้องอาหารก็จะตกแต่งสไตล์แบบวินเทจ ก็จะเป็นรูปภาพเก่าๆ บรรยากาศดั้งเดิม ลูกค้าที่เข้ามาทานส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าประจำ ซึ่งมาทานแล้วก็ต้องกลับมาทานอีก แต่ลูกค้าจรก็มีอยู่ทั่วไป
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้เป็นเป็นน้ำเป็น
น้ำ
booster shot
เอาแบบภาษาไทยได้ไหม
เป็นชาหมักผลไม้
อ๋อ ชาหมักผลไม้
เพื่อ ก็เอาทำแบบไม่ใส่น้ำตาล
อันนี้คือกะเพราเนื้อไข่ดาว อันนี้คือ
ซี่โครงหมูอบค่ะ
ซี่โครงหมูอบ นี่คืออะไรครับ
ซี่โครงหมูอ่อนต้มมะดัน
ซี่โครงหมูมะดัน
อ๋อ ซี่โครงหมูต้มมะดัน โอเค
สำหรับเมนูนี้เป็นเมนูแนะนำของทางร้าน คนมาที่ร้านจะต้องสั่งกันทุกคนทุกโต๊ะ เพื่อนๆลองมาทานดู รสชาติดี หาทานที่อื่นได้ไม่ง่ายนัก
เมนูนี้จะเป็นยำวุ้นเส้นโบราณ จะประกอบไปด้วยยำวุ้นเส้นแล้วก็มีกุ้ง อ๋อ นี่คือ sourdough กินกับหมู อ๋อ เมนูนี้ไม่เคยกิน อร่อยไหมเนี่ย ลองดูสิ
ทีนี้เราคุยกันนะว่าเฮ้ยมึงเคลียร์ตู้เย็น เราก็
เมนูนี้เป็นต้มส้มปลากระบอก
อานะจ้าพูด
เอาเขาข้าว
ยอดมะพร้าวผัดพริกเหลือง โอ้ ร้อนๆเลย
ต้มส้มปลากระบอกอาจารย์
พวกเราก็กินกันไปคุยกันไป ข้อดีของการมาหลายคนก็ คือเราได้สั่งเมนูมาได้หลากหลายเมนู จะได้เห็นหน้าตารายการอาหารต่างๆ
เขียวหวานปลากาย
กลายเป็นอะไร
แอบถ้าไปที่สวนต้องบอกมึงล่วงหน้ากี่วันวะ
เออสักสองสามวันไม่รู้
อ่ะ อันนี้อะไรนะมะแว้งหมูเหรอ
ไม่รู้ กลางระแวงกลางระแวงอ๋อ
อ๋อ แกงระแวง อ๋อ อันนี้คือแกงระแวง แกงระแวง
เดี๋ยวเราก็ต้องกลัวไง ปลากระพง
แกงระแวง อันนี้ อ๋อ เป็นหมูหมดเนาะ เมนูนี้จะเป็น
มันเป็น common recipe อาจารย์
ระแวงเนื้อ
เป็นแบบ recipe ที่
ระแวงเนื้อ
แต่ว่าเทคนิคการทำ
เป็นญาติเขา
ขึ้นอยู่กับเทคนิคที่เราจำได้เหมือนเด็กญี่ปุ่นอะกำจัดมันกลายเป็นหน้านี้หน้า
อ่า
อ๋อ ตอนนี้กำลังทำเวฟตัวปาเนโทนอยู่
ค่ะ bake อยู่ค่ะ เดี๋ยว bake นิดนึงนะคะ เบา
ฤดูที่จะ
เรามาดูซอสเล็กหั่น ขนมปาเนโทน
ๆค่ะก็
อันนี้ปาเนโทนแบบอบ
ใช่ใช่อันนี้คืออบเสร็จแล้วแล้วก
อบมันจะมัน็จะนิ่มกว่าหรือว่าไง
ใช่จะนุ่มอ่ะจะหอมมันก็จะเหมือน rich ขึ้นมา
อืม
มากหอมมาก หอมไหมฮะ
เอาว่าอาจารย์ชอบอะไร
ได้กลิ่นอยู่
มากกว่าดีกว่า
อ่านี่เลยค่ะพี่ต้องลองหนึ่งชิ้น
อ่าโอเค เพราะฉะนั้น ต้อง ต้องขออนุญาตชิมหนึ่งชิ้นเลย
อ่าโอเค
โอเค
พี่คะ
ปิดท้ายด้วยขนม
ไปเลยค่อยเป็นขนมปังไม่ค่อยได้ทำนะอาจารย์
ปาเนโทน
รุ่นพิเศษนะคะอันนี้เป็นสูตรแท้จากอิตาลีค่ะ
คือไอ้นี่แม่งไม่ขึ้น
เรามากินเครื่องดื่มเย็นๆของทางร้านกัน
ไม่อร่อย และกิ๊กเกี้ยไปใส่กระไว้ผมก็ยังแพงกว่าข้างนอกสี่เท่า
อเมริกาโน่ลำไย อืมโอเคต้องลองดู
เราขอปิดท้ายด้วยเค้กชิ้นนี้ เค้กกาโต้ อาหารที่ร้านปาเนโทนเนี่ยรสชาติดีหลายๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งของคาวแล้วก็ของหวาน สำหรับร้านปาเนโทนเบเกอรี่เปิดมากว่า ยี่สิบห้า ปี โดยคุณเสาวลักษณ์หรือซอเล็กของเรา แล้วก็สามีคือคุณโชคชัย เป็นอาจารย์สอนทำเบเกอรี่มากว่า ยี่สิบห้า ปีที่ ยู เอฟ เอ็ม แล้วก็มหาวิทยาลัยเกษตร ก็ขอขอบคุณซอเล็กและเฮียโชคชัย ที่จัดให้เราได้มาสังสรรค์กับเพื่อนๆ และก็ได้กินอาหารอร่อยๆในวันนี้ สุดท้ายก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณครับ